เดี๋ยวเราจะเดินทางไป Disneyland แล้วค่ะ ไปเลยค่ะถึงแล้วค่ะ ลงมาต้องมีอ้วกมั้งอะหนูว่านะ น้อง ปิดเหรอเนี่ย
โอ้แย่เลยว่ะ
เกลียดมาก สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้ฮ่องกง Day 2 นะคะ จริงๆก็ Day 1 แหละค่ะ เพราะว่าเมื่อวานยังไม่ได้ไปไหนเท่าไหร่เลย วันนี้ก็ กำลังจะเดินทางไปฮ่องกง Disneyland นะคะ
ร้อน
เขาก่อสร้างกันหนักมากนะคะ เมื่อวานก็นึกว่าร้านมันปิดเฉยๆ แต่เปล่าเขาก่อสร้างกันจริงๆนะ <laughs> มันก็จะมีความวุ่นวายหน่อยๆ วันนี้อากาศดีนะคะ ประมาณ 20 องศา แต่คนอื่นเขาก็ใส่เสื้อกันหนาวแบบ ใส่เสื้อกันหนาว
ดูพี่ชิว
<laughs> ชิว
ขาสั้น
ขาสั้นด้วย เดี๋ยวตอนเช้านี้เราจะไปหาอะไรกินกันก่อนนะคะ ตอนแรกมองไว้เป็นร้านหมูแดงอยู่ร้านนึงอ่ะ ปักหมุดไว้แล้ว เดี๋ยวจะไปค่ะ แต่ว่า ตอนนี้ร้านนั้นมัน ไกลที่พักไปหน่อยนะคะ ก็เลยยังไม่ได้ไป เดี๋ยวไปหาอะไรใกล้ๆ แล้วก็เดี๋ยวรีบไปฮ่องกง Disneyland ค่ะ เพราะว่าฮ่องกง Disneyland เปิด 10:30 เดินทางจากที่นี่ไปอ่ะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะ แต่ว่าไม่ได้จองเข้าก่อน1ชั่วโมงอ่ะ ก็เลยแบบคิดว่าไปชิลๆก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่ายังไงพิมพ์ก็มี Fast Pass อยู่8เครื่องนะคะ โอเคไป เราจะถึงในอีกไม่ช้านะคะ จะถึงแล้ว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  ตอนนี้แหละที่รัก นี่
กงกีกับปู้
คนจี คนจี นี่ค่ะ ร้านที่2ของเราในฮ่องกง มันคือห่าน
มันมีข้าวด้วยปะ
มีข้าวมีข้าว ไปค่ะ
ไปครับ
ลองไหม
ไปครับ
คนยังไม่เยอะมากนะคะ ดีเลย จะได้ค่อยๆสั่งแล้วนะคะ แต่ยังไม่มาของพิมสั่งเป็น ข้าวหน้าห่าน ของพี่โปเป็นข้าวหน้าซี่โครงหมู ลองดูค่ะ มาแล้วจ้า ข้าวหน้าห่านย่าง กับข้าวหน้าซี่โครงหมู ย่าง หน้าตาคืออร่อยมาก มา เราจะมาลองกินกันนะคะ รสชาติจะเป็นไง เขามีน้ำจิ้มด้วย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะชิมแบบ original ก่อนนะคะ มันมีกระดูกอ่ะ เขาน่าจะเอากระดูกออกให้เราเนาะ
ของพี่ก็ไม่ออกให้
ของพี่มันเป็นซี่โครง อร่อยอ่ะ ห่านโคตรดีเลย แล้วเขาก็มีน้ำจิ้มให้ด้วยนะคะ เป็น feel เหมือนน้ำส้มอ่ะ เปรี้ยวๆ เหมือนบ๊วย
ครับ อ๋อไอ้น้ำใช่เดี๋ยวผมยังหาไม่ได้ยังหา
อันนี้ซี่โครงหมูค่ะ
คือน้ำตกเดี๋ยวผมจะจัดการเอง ใช่ใช่ขอ
ซี่โครงหมูก็ใช้ได้อยู่นะคะ แต่ว่าอาหารอร่อยกว่าค่ะ
จริง
กินเสร็จแล้วอะค่ะ อร่อยมากเลยนะ เอาจริงๆนะว่าชอบนะ วันนี้เราก็โดนมื้อแรกกันไป 123 ฮ่องกงดอลลาร์นะคะ 500 กว่าบาท โอเค เดี๋ยวเราจะเดินทางไป Disneyland แล้วค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเจอกันที่นู่นเลยแล้วกันนะ เราต้องทำเวลาละ 10:30แล้วค่ะ โอเคค่ะ เนื่องจากพิมพ์ไปเซเว่นมาหลายรอบมากนะคะ ก็เลยตังค์หมดนะ เดี๋ยวจะใช้ YouTrip นะคะ แตะซื้อตั๋ว one day pass ไปก่อนนะคะ เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนเป็นแบงค์นะคะ แบงค์ก็ไม่ได้อีก เพราะว่ามันต้อง100อ่ะ อันนี้ของจริงค่ะมาแล้ว
ไป disney นะคะผู้ใหญ่เอาไปใส่เงินนะคะ
โอเค ได้แล้วนะคะ เรียบร้อย ใช้ Octopus เยอะไปหน่อยนะคะ ซื้อของในเซเว่นเยอะนะ เดี๋ยวเอาออกไปเติมเงินกัน เรากำลังจะถึงรถไฟไป Disneyland แล้วค่ะ
ดูแถวนี้ก็ได้
ถึงแล้วค่ะ โอ้โห อากาศดีมากเลย จริงๆ
เอออากาศดี
อากาศดีมากๆ เย็นๆ อะไรเงี้ย เลิศเลยอ่ะ สวยนะ เข้ามาแล้วค่ะ ไป เดี๋ยวเราจะไปที่ Frozen ก่อนนะคะ ไปดูคิวก่อนว่ามันขนาดไหน Let's go เรามาถึง ironman แล้วนะคะ โอ้ย รอ 15 นาทีเอง เราได้ Fast Track มาแล้วนะคะ เครื่องแรกที่เราจะเล่นก็คือ ironman นะคะ ออกมาจาก ironman แล้วนะคะ น่ารักดีอ่ะ แบบเด็กเล่นได้อ่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ มาต่อห้องข้างๆนะคะ เป็น antman นะคะ นี่ถึง antman แล้ว เดินเข้ามาแล้ว ด้วยความเร็วสูง น่ารักมันจะต้องแข่งกันนะคะ นี่นี่ยิงนี่ที่รักยิงนี่ ไม่นะ เฮ้ยเธอฉันชอบ antman น่ารักมาก สนุกมากทุกคนตั้งใจยิงมากแบบตลอดเวลาทุกคนตั้งใจยิงจริงๆนะแบบหันไปมองหน้าทุกคนคือแบบ ตั้งใจ <laughs> ตลกอะ เราไปถูกทางอยู่ใช่ปะเดินทางไป Frozen กัน เราเดินมาถึงโซนอาหารแล้วนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าหิวมากเลย เป็นม้าหมุนที่หมุนเร็วมาก ใครมาเล่นนี่ลงมาต้องมีอ้วกมั้งอะหนูว่านะ อุ๊ยที่รักเครื่องหัว เครื่องหัวไหม แล้วเราก็เดินทางมาถึง World of Frozen แล้วนะคะทุกคน คนดูไม่ค่อยเยอะแต่ข้างในต่อคิวกี่นาทีแล้วนะพี่70ป่ะ เฮ้ยดีอะ Welcome to Arendelle ไม่มีค่ะ อุ๊ยเธอมันดีมากเลย คนที่ดู Frozen แล้วชอบ Frozen นะคะ จะรู้สึกแบบ จะร้องไห้ เราจะรอประมาณ 50-60 นาทีนะคะ เขามาทักทายแฟนๆนะคะ พวกแบบเด็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเดินมาแบบมาคุยมาอะไรอย่างเงี้ย มาสร้างแรงบันดาลใจแก น่ารักคอนเซ็ปต์ดี
我哋而家出發去嗰山嘅冰少皇宮啦！
จบแล้วค่ะ elsa ของเรา Frozen ดีมาก รู้สึกประทับจิตประทับใจนะคะ แบบมันสวยอ่ะ แล้วมันก็สมจริงมากเลยนะคะ ชอบ olaf มาก น่ารักสุดๆแกน่ารักจริง olaf น่ารักมาก แล้วตอนจังหวะที่แบบว่า elsa let it go โอ้ยจะร้องไห้แก มันดี สรุปเมื่อกี้เรารอไปประมาณไม่ถึง 30 นาทีนะคะ เครื่องนี้ 70 นาที มันคือ sliding sleigh <laughs> น้องเสร็จแล้วนะคะทุกคนเฮ้ยมันน่ารักมากเลยอ่ะ มันแบบต่อคิวชั่วโมงหนึ่งใช่ปะเล่นประมาณ 15 วิจริงๆนะประมาณนั้นอ่ะ ไม่เกิน 20 วิ <laughs> โคตรเร็วเลย ทุกคนค่ะพิมก็ออกมาจากโซน Frozen แล้วเดี๋ยวจะไปกินข้าวนิดนึงนะ แล้วก็จะไป It's a Small World มันมี Fast Pass แบบ 2 อันเลยนะคะ ทั้ง Fast Pass แบบ 3 อันกับ Fast Pass แบบ 8 อัน ซึ่งของพิมซื้อ 8 อัน ของพี่โปซื้อ 3 อัน เราก็เลยจะเก็บ pass ที่เป็นที่เราเล่นด้วยกันได้ก่อนอะไรแบบนี้นะคะ โอเค ตอนนี้พี่โปเข้าห้องน้ำอยู่ เดี๋ยวรอเขาออกมาไปกินข้าวกันก่อนหิวแหละ เราจะมาเล่น It's a Small World กันนะคะทุกคน เฮ้ย เราลงลิฟต์มาเว้ย ลงลิฟต์เนี้ย ปุ๊บใช่ ถึงเลย
เครื่องเล่นชื่อว่าอะไร
It's a Small World ค่ะ
เป็นไงได้นั่งหน้าสุดเลยนะ
เราไปเล่นเครื่องนี้ ไม่ใช่ แบบ จบแล้วนะคะสำหรับ It's a Small World น่ารักมาก มันน่ารักมาก ถ้าเป็นพ่อเป็นแม่นะต้องอธิบายได้ด้วยนะคะว่าเรากำลังอยู่ในทวีปอะไรแล้ว แล้วก็อันนี้เป็นประเทศอะไรประเทศอะไรอะไรอย่างเงี้ย มันก็ค่อนข้างจะแบบรวบรัดรวบย่อลงมา เหลืออยู่ในแค่ที่นี่ตรงนี้นะคะ เออดีนิวน่ารักปาเราจะไปกินข้าวกัน แล้วก็ตอนนี้ตามพยากรณ์ก็คือฝนตก ซึ่งมันก็ตกจริงๆด้วยนะคะ <laughs> ตกแล้วอ่ะโอ๊ยเราเข้ามาถึง Festival Foods แล้วนะคะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นศูนย์รวมอาหาร หนาว โอเคค่ะ เราก็ซื้อน่องไก่มา1ชิ้นนะคะ แล้วก็มีฮอทดอกชีส แล้วก็คาราเมลป๊อปคอร์นนะคะ ไก่ ก็จะแบ่งกันกินค่ะ นี่น่ากินอยู่นะ อันนี้ก็คือฮอทดอกขอดูหน้าตาฮอทดอก อ๋อยอุ้ยน่ากินมาก แล้วก็ป๊อปคอร์นมาเราจะซัดละ นกกินไก่ได้ปะ โอเคพิมพ์อิ่มแล้วนะคะเดี๋ยวพิมพ์จะมากิน เอ้ย เดี๋ยวพิมพ์จะมาเล่นที่ Winnie the Pooh ต่อ แต่ว่าของพิมพ์จะเล่นได้คนเดียว แบบไม่ต้องรอใคร Fast Pass นะคะ
请在座位上坐好。
เสร็จแล้วอะเร็วมากเลยค่ะ น่ารักดีนะ แต่ว่าเขาอธิบายทุกอย่างเป็นภาษาจีนนะคะ ซึ่งเราก็แบบงงไปเลยจ้า ตอนนี้เราต้องหลบฝนแล้วแหละ ฝนเริ่มตกเยอะแล้วอะแต่มันเป็นตกแบบปล่อยๆเม็ดแบบเม็ดหน้าป่วยอะนึกออกปะเม็ดแบบว่าหน้าไม่สบายมาก ฝนตกแบบนี้ เมื่อกี้ไอ้เครื่อง Winnie the Pooh มันจะมีที่รัดตรงแบบแถวแถวลิ้นปี่ใช่ปะแล้วคือเครื่องเขากระแทกแรงมากแบบเวลาจอดเนี่ยมันจะกึกกักกึกกักแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยเลยนะ มันกระแทกลิ้นปี่ค่ะ แล้วมันก็ปวดมากเลยตอนเนี้ย โอเค ต่อค่ะ อันนี้ค่ะ มี fast track อยู่ มันคือ Mickey PhilharMagic จบแล้วค่ะ เฮ้ย มันดีมากเลย มันแบบมันดูหนังแหละ แล้วก็เหมือนแบบรวม disney เบาๆอะไรแบบนี้ โดยที่มีโดนัลด์ดักเป็นตัวดำเนินเรื่อง น่ารักมากเลยอ่ะ แล้วมันใส่แว่น 4D ใช่ไหม มันก็เห็นภาพเป็นแบบ3มิติ แล้วก็มีน้ำมีกลิ่นอะไรอย่างเงี้ย คือตามนั้นเลยค่ะ ดีอ่ะ ชอบมากเลย ไปหาพี่โปก่อน อยู่นี่นั่นเอง ตอนนี้ทุกคนหนาวนะคะ หนาวเลยแหละ เบลอ เราผ่าน Adventure Land แล้วนะคะ จริงๆต้องเข้าไปดูว่าเนี่ย Adventure Land ว่ามีอะไรบ้าง แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยมาเก็บ ตอนนี้เราเดินไปเล่น8เครื่องเล่นของเราให้ครบก่อนนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็เป็นกำไรของเราแล้วค่ะ แต่ว่าเครื่องเล่น
ทำไมพี่ซื้อ3แล้วมันได้เยอะจังวะ ironman ได้แอน แล้วก็ I am small
It's a small world <laughs> เราจะไปดูหมีกริซลี่แล้ว Toy Story ค่ะ เฮ้ยที่รักอันเนี้ย อันนี้แหละ อันนี้ต้องเล่น ปิดเหรอเนี่ย
โอ้แย่เลยว่ะ
<laughs> เกลียดว่ะ เราได้เป็น Fast Pass นะคะ เราก็จะลัดมาประมาณใหญ่เลยแหละ เพราะว่าข้างนอกรออีกประมาณ 45 นาทีนะคะ แต่ว่าของเราถึงเลยที่รัก เราลัดคิว 45 นาที ตอนนี้เราลดเหลือ 5 นาทีนะคะ ยอดไปเลย มาแล้ว Grizzly จบแล้ว Grizzly ดีมาก ชอบมากนะคะ ใครที่เป็นสายแบบหวาดเสียวอยากที่จะแบบว่าเล่นจริงจังจังๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็เหมาะอยู่นะ ตอนนี้พิมพ์มาอีกเครื่องหนึ่งนะคะ ชื่อเครื่องว่า Mystic Manor นะคะ
And Lord Henry Mystic.
เล่นเสร็จแล้วนะคะโอ้น่ารักดีอ่ะ มันมีความ feel แบบเล่าเรื่องอะไรอย่างเงี้ย เป็น detail เป็น story แล้วก็ให้เห็นภาพมากขึ้น ประมาณนี้ชอบนะ ชอบอะไรแบบนี้น่ารักดีอ่ะ โอเค ตอนนี้พิมมาอยู่ที่โซนของ Parachute แล้วนะคะ Toy Story อันนี้อยากเล่นมากแต่ว่า เล่นคนเดียวอีกแล้ว พี่โบไม่เล่น <laughs> เศร้า สิ่งที่ฉันอยากเล่น นี่คือสิ่งที่ฉันรอคอย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอาไม่60รอบ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว จะได้เล่นแล้วจ้า เขาบอกให้เรามา นั่งชิดซ้ายไปนะคะ คนเดียวค่ะ เหงาๆ เล่นพาราชูทเสร็จแล้วนะคะนี่ มันเป็น feel แบบว่าออมแรงให้เด็กๆอะไรอย่างเงี้ย อ่ะเราจะมาเจอสิ่งนี้น่าจะเสียวกว่า เราชอบเล่นของเสียวนะคะ มาคนเดียวก็ดีนะคะได้ลัดคิวเลยอ่ะ ได้ลัดเยอะมากๆด้วยนะคะ เฮ้ โอ้ยแต่อยู่หน้า ทุกคนเล่นเสร็จแล้วคือพีคมากค่ะ เมื่อกี้ต่อคิวใช่ไหม แล้วเขาก็เดินมาถามอะคิวมันอีกยาวมากเลยค่ะ แต่ว่าพนักงานเขาเดินมาถามว่ามีใครมาคนเดียวหรือเปล่า เอ้ยมาคนเดียวค่ะ เรียบร้อยเลยค่ะ ได้ลัดคิวนะคะ เล่นเลย สุดปังค่ะ เขารอกันอีกประมาณแบบมี40 นาทีอะ <laughs> โอ้โหรอจน โหงอกขึ้นเลยวันเนี้ย เริ่มหิวอีกแล้วนะคะ เราจะมาแวะอันนี้กันนิดหน่อย กินนักเก็ตนี่มันมีแบบนี้ให้เลือก เราจะกินอันนู้น โอ้มาแล้วค่ะ Chicken and Chips รอดูพลุค่ะจ้าเอ๋กินอิ่มแล้วค่ะ ยังไม่อิ่มมาก แต่เรายังมีเวลานะคะ ก็เลยจะไปที่ Jungle River Cruise นะคะ มีคิวอยู่ 15 นาที แต่แบบมืดแล้วอ่ะ มืดแล้วแต่เราก็จะล่องเรือกันนิดหน่อย ย่อยอาหารเบาๆ
著名嘅森林河流之旅啊！Welcome to our famous Jungle River Cruise，歡迎。
ล่องเรือเสร็จแล้วค่ะ เรือน่ารักอยู่นะ ก็มีความแบบว่าพาไปชมป่า เขาเรียกว่าป่าอะไรวะแบบเนี้ยพี่
วาละเมาะ
ป่าละเมาะเดี๋ยวไปนั่งรอดูพลุดีกว่าน่ารักสุดๆไปเลยค่ะทุกคน ดูสิ่งนี้สิ ดูนี่สิ น่ารักอ่ะ นี่เอาไว้ทำเครื่องหัวเองนะคะ นี่เอานี้มาใส่ได้ น่ารัก เวลาเหลือนะคะ แล้วว่าพี่โปจะมาดูด้วย ก็เลยเข้ามาอีกรอบนึงนะคะ ดีใจ เรามีซีนที่ได้ทำอะไรด้วยกันเพิ่ม ดูหนังเสร็จแล้วค่ะหนาวเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูพลุกันนะคะ จะมีพาเหรด ตอนนี้ 2 ทุ่มแล้วค่ะ 2 ทุ่ม อีกครึ่งชั่วโมงน่าจะมีพาเหรดละ ไฟสวยนะคะ ตอนกลางคืนแล้วก็ไฟสวยแหละ ดูนี่
对啊，对你那。
บอกเขาเหอะหนูสงสารเขาอะอันนี้อลังการจุด
สุดท้าย
Peak time ค่ะ Peak time ทุกคนแย่งกันออกค่ะตอนนี้เป็นช่วงทำเวลานะคะเราจะต้องรีบหนี
แล้วรถไฟอ่ะรอเท่าไหร่
เพราะว่าทุกคนจะวิ่งแย่งรถไฟกันกลับนะคะ
ไม่ยอมเธอพูดต่อวิ่งกันหมดทุกคน
คือวิ่งเพราะว่ามันจะไม่ทันนะคะ
ติด
รถมันคนมันจะเยอะมากนะคะ บ๊ายบาย จุย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ทีมก็เดินทางมาถึงจิมซาจุยแล้วนะคะแทบเอาชีวิตไม่รอดคนเยอะมากๆหิวมากๆเหมือนกันค่ะเดี๋ยวกำลังจะไปหาอะไรกินอีกแล้วนะคะกินอย่างเดียววันๆเราเข้ามาในร้าน ชื่อร้านว่า Master Congee นะคะมันจะเป็นพวกแบบ โอ้ ซาลาเปาใหญ่มากแล้วเราก็สั่งเป็นโจ๊กเนื้อสับกับตับหมูไป1จานของพี่โปเป็นโจ๊กตับหมูอย่างเดียวแล้วก็สั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวหลอดไส้กุ้งคนขายน่ารักมากเลยอะพูดภาษาไทยได้นิดหน่อยนะคะได้เฉพาะที่แบบเป็นอาหารในร้านอะซึ่งโอเคนะช่วยได้มาก อ่ะ น่ากินอยู่ พิมจะลองชิมซาลาเปาซาลาเปาบ้านเขามันเป็น original นะเว้ยมันควรจะต้องอร่อยกว่าบ้านเรา
ผมอยากกินซาลาเปา
เหมือนของบ้านเราจริง เหมือนกันแบบว่าเกือบ 100% นะคะ 5% ที่ต่างกันก็คือ ขนาดที่โคตรใหญ่ อันนี้คือก๋วยเตี๋ยวหลอด
12ฮ่องกงอ่ะน่าจะได้ถุง
ดูดิ ตับสะดุ้งเบาๆได้อยู่นะ อันนี้ตับกับเนื้อ โจ๊กเหมือนขนมครับโจ๊ก เหมือนมาก เป็น feel นั้นเลยแบบละเอียดแบบละเอียดยิบอ่ะโอ๊ย เจอของดีซะแล้ว หมดแน่ บอกร้านเลยซื้อเตรียมซื้อพริกไทยเพิ่มได้เลย หมดแน่โอ้โห อย่างฉุน
A few moments later.
เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะร้านโจ๊กของเราในค่ำคืนนี้ใส่พริกไทยกับซอสลงไปแล้วมันจะดีมากนะคะทุกคนมันจะให้ความรู้สึกที่ มีรสชาติขึ้นมาตอนแรกมันจะจืดๆเลยอ่ะมันไม่ค่อยมีรสชาติอ่ะเดี๋ยวเราจะกลับห้องกันแล้วนะคะเพราะว่าวันนี้รู้สึกเหนื่อยมากปวดขาพรุ่งนี้ต้องรีบตื่นเช้าไปทำภารกิจนิดหน่อยค่ะ เจอกันที่ห้องค่ะถึงห้องแล้วค่ะ เตียงใหม่ของเราสุดยอดไปเลย เหนื่อย <laughs> เหนื่อยจริง พี่ไปอาบน้ำก่อนนะไม่ไหวแล้วอ๋ออุ้ยเมื่อกี้แวะเซเว่นมาเติมเงินออคโตปัสนิดหน่อยเพราะว่าใช้จนหมดเกลี้ยงเลยงงนมช็อกโกแลต ต้องกินนมก่อนนอนนิดหน่อย วันนี้ไป disney นะสรุปแล้วก็คือ Fast Pass เนี่ยค่ะมันมีอยู่2แบบมันจะมีแบบ Free Pass Access กับเป็น Premier เป็น 8 Pass อะค่ะก็คือคนที่เล่นแบบ 3 Pass อะเขาจะมีเครื่องเล่นให้เลือก5เครื่องเราต้องเลือกมา3อันใน5อันเนี้ยถ้าเราจะไปเล่นเครื่องที่4ปุ๊บเนี่ยไม่ได้แล้วมันก็จะขึ้นว่ามันถูกใช้ไปแล้วอะไรแบบประมาณนี้ค่ะแบบบัตรถูกใช้ไปแล้วอะก็เลยต้องระวังกันนิดนึง แล้วก็สำหรับคนเล่น 8 เครื่องอะค่ะ ก็จะเล่นได้ 8 เครื่องเลย วันนี้ก็ไปเล่นมาเกือบครบ 8 เครื่อง เพราะว่ามีอยู่เครื่องนึงที่เขาปิดไป มันก็เลยไม่ได้เล่นนะคะ ถ้าไม่ได้ปิดก็คงจะเล่นครบแน่นอน เพราะว่าวันนี้ double ไปอยู่เครื่องนึง มันไม่ใช่เครื่องด้วย มันเป็นโรงหนังอะสนุกดีค่ะ อันนั้นก็เป็นเหมือนที่นอนของพี่โปได้เหมือนกัน พี่โปเขาก็เข้าไปหลับ อันนี้อร่อยอะแล้วก็อันสุดท้ายอะที่มันเป็นพลุอะค่ะ <laughs> ประทับใจสุดแต่ว่าต้องไปต่อแถวเร็วนิดนึง พิมรู้สึกว่าคนน่าจะเริ่มไปต่อแถวกันตั้งแต่สัก 2 ทุ่มได้แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าพอ 2 ทุ่มครึ่งอะสถานที่ตรงนั้นคือเต็มมาก คนเยอะมากต่อไปถึงข้างหลังเลย แล้วบางทีมันก็บังกันอะมันก็มองไม่เห็นโชว์ชัดๆอะไรแบบเนี้ยค่ะก็รู้สึกประทับใจนะ มันก็เป็นอะไรที่แบบตระการตาตระการใจมากเลย แล้วก็วันนี้ฝนตกเบาๆด้วยนะคะ ทำให้อากาศอ่ะมันเย็นลงมาอีก ตอนแรกมันประมาณ 20 แล้วมันก็ลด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 จนเหลือแบบ 16 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันฝนตกด้วย แล้วก็บวกกับว่ามันก็เย็นอยู่แล้วแหละ เอาจริงๆมันก็เย็นตั้งแต่เช้าแล้ว แล้วมันมืดๆอ่ะ ก็เริ่มรู้สึกแล้วแหละว่าฝนมันจะตก ก็เลยดูพยากรณ์จริงๆฝนมันตกช่วงบ่ายจริง แล้วมันก็ตกจริงๆนะ ตกเป๊ะตามพยากรณ์บอกเลยอ่ะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็กลับบ้านกัน ใครจะอยากไปก็ต้องเตรียมตัวนิดนึงเนาะ plan มันต้องแบบอาจจะต้องเป๊ะนิดนึง ไม่งั้นมันก็อาจจะมีความ อันนี้ก็คลาดเคลื่อน อันนี้ก็พลาดไปอย่างเงี้ย เหมือนอย่างเนี้ย วันนี้ของพิมพ์อะ บัตร Octopus ของพิมพ์มันหมด เพราะว่าพิมพ์นั้นเอาบัตร Octopus ไปซื้อของในเซเว่น จริงๆเราเติมไว้เนี่ย เราตั้งใจจะใช้เป็น MTR อย่างเดียวใช่ไหม แต่ว่า transportation ทั้งหลายเรายังไม่ค่อยได้ใช้ไง พิมพ์ก็เลยไม่ทันได้คิด ก็เอาไปใช้ในเซเว่นมันก็หมดนะคะ พอหมดทีนี้เราก็ต้องไปซื้อบัตรแยกแล้ว แยกเป็นรายวันอย่างเงี้ย มันก็จะมีให้เลือกแบบซื้อเป็นรายวันกับซื้อจากขานี้ไปถึงปลายทางอะไรเงี้ย เป็นซื้อเป็นขาขาไปอะ อย่างวันนี้พิมพ์ซื้อเป็นขาไป ก็คือซื้อจากจิมซาจุยไปที่ Disneyland เลย เพราะว่าคงอยู่ disney ทั้งวันใช่ไหม มันก็คงไม่ได้ใช้แบบเยอะ ก็ไม่ต้องเหมาวันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นความผิดพลาดนิดหน่อยของเรา <laughs> แต่ก็โอเคมันก็แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าเอาอะค่ะ สนุกดี โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่ทุ่มครึ่งแล้ว ไม่ สี่ทุ่มสี่สิบห้า โห ดึกมากเลยอะ กว่าจะถึงบ้าน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพิมพ์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พิมพ์ด้วยนะคะ แล้วพิมพ์จะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกก็ตามมาได้เลย แต่ว่าพรุ่งนี้ยังมีอีกนะคะ เพราะว่าเราอยู่นาน <laughs> ถามว่าพรุ่งนี้ plan ไหม ยังไม่มี plan ค่ะ เราวันต่อวันค่ะ เดี๋ยวค่อยไปคิดก่อนนอน โอเค บ๊ายบายค่ะ Good night ทุกคน สวัสดีค่ะ